สวัสดีครับกิติครับวันนี้ถือกล้องด้วยครับอาจจะยากนิดหนึ่งยกมือไหว้แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ กิติเอาที่ดินแปลงสวยในอำเภอชะอำครับอยู่ตำบลห้วยทรายเหนือครับ จังหวัดเพชรบุรีครับเห็นกิติยืนไหมครับนี่ถนนนะครับกว้างขวางมากครับ ถนนนี่กว้างนะครับใหญ่มากๆ4คันรถสวนได้เลยครับ4คันรถสวนถนนลาดยางผมจะบอกพิกัดนิดนึงผมเอาที่ดินแปลงสวยมาฝาก แปลงนี้ถ้าใครมีนะฮะ เอาซื้อแล้วทำการเกษตรก็ได้เดี๋ยวเราคุยกันว่าทำอะไรกันเรามาดูก็ด้อยก็เสียดีกว่า บอกตำแหน่งก่อนที่ดินแปลงนี้อยู่ในตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอ ชะอำจังหวัดเพชรบุรีที่ดินแปลงสวยนะครับอ่ะมาดูที่ดินดีกว่าครับ นี่ฮะถนน นะฮะถนน กว้างขวางนะฮะดูเลนขาวก่อนจากเลนขาวนี่คือไหลทาง อันนี้ไปเส้นประเหลืองเห็นไหมนี่ฝั่งนู้นก็ไปเส้นขาวฝั่งนู้นก็ไหลทางนี่แล้วดูฮะสอยฟ้าไปข้างในฮะ เมื่อไหร่จะขยายมากกว่านี้ก็ได้ครับพร้อมขยายเมื่อเจริญมากกว่านี้ครับที่ดินที่เห็นขาวๆเนอะฮะหลังขาวๆนะเห็นไหมนั่นคือโรงงานนะครับ ผมจะบอกก่อนนะครับตั้งแต่ตรงนี้ ไปถนนตรงนู้นก็ถนนบายพาสถนน4เลนนะครับ4เลน5กิโลครับต้องผ่านโรงงานผ่านโรงเรียน ผ่านที่ดินหมู่บ้านจัดสรรผ่าน วัดช้างแทงกระจาดแล้วก็ ประมาณ5โลครับไปถึง ถนน4เลนถนนเพชรเกษมหรือจะเรียกถนนบายพาสก็ได้ที่วิ่งจากกรุงเทพลงใต้เส้นหลักของประเทศไทย ที่ดินแปลงสวยนะฮะเดี๋ยวผมจะ ซูมกล้องกลับนะมาดูกล้องกลับนะฮะไปฝั่งนู้นนะฮะ จากที่ผมยืนไปนู่นแล้วฮะสี่แยกเห็นไหมไฟกระพริบอยู่ข้างหน้านะผมให้ดูนะที่พุ่มไม้เห็นไหม นะฮะมีไฟกระพริบอยู่ข้างหน้าจากตรงนั้นประมาณ100 เมตรเอง100 เมตรนะ100 กว่าเมตรได้แหละเลี้ยวขวา ไปออกถนนใหญ่ เจอสี่แยกใหญ่ ก็คือห้วยนะฮะห้วยตาแปดก็คือถนนเพชรเกษมหรือว่าถนนบายพาส4เลนนะครับเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าออกทางนี้12 กิโลนะครับ สี่แยกนี้นะฮะถ้าตรงไปหรือว่า ตรงไปนะถ้าไม่เลี้ยวนะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับไปโครงการช่างหัวมัน นะครับประมาณสัก20 กิโลนะฮะถึงโครงการช่างหัวมันถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปออกโรงเรียนช้างแทงช้างเขาเรียกขอโทษหนองเขื่อนแล้วก็มีวัดมีโรงเรียนอ้อมไปทางห้วยมงคลนะฮะได้หมดเลยครับ ที่ดินนี้แปลงนี้สวยมากครับอยู่ห่างจากถนน บายพาสแค่5 กิโลและถนนเส้นใหญ่กิติเอามาฝากเอาให้ไวนะผมจะทำคลิปนี้ประมาณสัก20 นาทีนะครับที่ยืนนี่คือแดนดินนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมแนวดินนะฮะ ต้นเนี่ยทุบพุ่มสูงๆเนี่ยข้าวกลางเลยต้นมาไอ้ต้น มะพร้าวอ่ะนี่แดนอยู่นี่นะตรงไปจุดนู่นเลยเดี๋ยวเราเดินไปท้ายดินครับ ที่ดินตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยประมาณ1ไร่นะข้างหน้าช่วงหน้านี่ก็ถมแล้ว นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างนะฮะจากเสาตรงนี้นะแล้วไปนู่นนะผมเดินผมวัดเรียบร้อยแล้วครับผมใช้ตลับเมตรวัดนะครับ100กว่าเมตรประมาณ102เมตรประมาณนั้นนะครับผมให้ที่100เมตร100เมตรแล้วกัน กว้างนะครับนี่เสาไฟฟ้าไปเสาไฟฟ้านู้นเสาไฟฟ้านู้นไปเสาไฟฟ้านู้นนะฮะเดี๋ยวเราเดินดูสำรวจดินนะเดี๋ยวเราไปเดินในแปลงดินนะครับนะ แปลงดินที่ดินแปลงนี้นะสวยมากครับนี่ที่เดินเนี่ยข้างๆฝั่งนี้คือที่ดินนะครับ นะผมไม่มีโดรน ถ่ายจากข้างบนมุมสูง นะถ้ามีโดรนก็โอ้โหโดนเลยครับ แต่เอาเถอะเดี๋ยวผมจะ ซูมไม่ใช่ซูมแต่เดินไปที่ปลายที่ดินแล้วกัน ใครต้องการที่ดินแปลงสวยในตำบลห้วยทรายเหนือรีบแอดไลน์กิติมาเลยนะครับ นะฮะเขาขายยกแปลงบอกก่อนนะยกแปลงหน้ากว้าง100เมตร นะครับนี่ฮะนี่ฮะแถมให้บ้านหนึ่งหลัง แถมบ้านให้หนึ่งหลัง นะฮะ นี่ผมเดินนะตอนนี้ผมจะเดิน แถมบ้านให้หนึ่งหลัง2ชั้น ยังอยู่ได้ครับบ้านยังอยู่ได้อยู่ ครับผมก็ ซื้อแล้วก็สามารถ ทำอะไรก็ได้อย่างเช่น ทำการเกษตร ถ้าทำการเกษตรนะผมแนะนำเลยปลูกทุเรียนนี่ ปลูกทุเรียนปลูกอะไรเขายกร่องขึ้นมานี่ฮะแดนดินอยู่นี่นะฮะ นี่จากหัวมุมฝั่งด้านซ้ายผมมาฝั่งด้านขวาแล้ว นี่ฮะก็ถมแล้วนะส่วนด้านหน้าเนี่ยประมาณสัก ช่วงหน้านี่ประมาณ1ไร่เนี่ยก็ถมแล้ว นี่ฮะก็ถม เนี่ยแล้วก็มีคูน้ำอยู่เดี๋ยวเราเดินไปตามแนวดินนะครับนี่ฮะบ้านที่อยู่ในแดนดินนะครับ บ้านพร้อมที่ดินแถมเลย แถมบ้านนะครับ มาอยู่ก่อนที่ทำหลังใหม่ นะครับนี่ฮะผมเดินมาข้างหลังแล้ว นี่จะเป็นถนนสาธารณะนะตรงนี้นะ โกกุดคูก็คือแดนดินนะครับตรงนี้ก็คือถนนสาธารณะ ใช้ร่วมกับ ชาวบ้านได้นี่บ้านของ เพื่อนบ้านนะครับของเพื่อนบ้านเห็นไหม ขอโทษที่ผมไปถ่ายบ้านเขานะหาให้ดูว่าข้างเคียงมีบ้านหมดเลยครับแต่นี้มีละแวกเนี่ยมีบ้านคนหมดเลย นี่ฮะ เนี่ยประมาณสัก ผมดูแล้วประมาณสักไร่ครึ่งนะที่เขาถมดินแล้วข้างหน้าเนี่ย ก็ถมแล้วประมาณไร่ครึ่งนะแล้วก็สร้างบ้านอยู่ เนี่ยเขาสร้างอยู่2ชั้นนะฮะ หน้ากว้าง100นะครับ แต่ท้ายที่ดินเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ถม นะผมเดินที่ดินความลึกเนี่ยหลาย หลายร้อยเมตรนะครับฝั่งนู้นผมไม่เดินไปนะครับเพราะว่านานมันแฉะ นะผมเดินฝั่งนี้แล้วกันไป เราไปดูท้ายที่ดินดีกว่า ที่เห็นโล่งๆเนี่ยก็คือมันนะฮะก็ปลูกมันแล้วก็เพิ่งถอนออกไป นี่ กิตินะครับเป็นคนใต้นะครับเป็นคนพัทลุงนะครับ ที่ดินตรงนี้มีหน้าที่ทั้งหมด24ไร่กับ2งานแล้วก็54ตารางวาถ้าเป็นที่ดินกิตินะ จะขุดร่องเลยขุดคูเลยขุดไอ้ใหญ่ๆเลยแล้วก็ยกร่องให้สูงๆเลย กิติปลูกทุเรียนครับ ทุเรียนนะครับจำไว้เลยครับทุกที่พื้นที่ฮะ มันขึ้นหมด นะเพียงแต่คุณศึกษาวิธีการปลูกก่อน นะนี่ฮะเป็นผมนะกิตินะโอ้โหเนี่ยนี่ตะดนร่วมนะตะดนร่วม นี่ฮะ ถนนร่วมครับถนนร่วมนี่ครับหน้ากว้าง100แล้วยาวไปข้างหลังครับ นี่ฮะ เนี่ยผมไปมาข้างหลังแล้วนะ ยาวลึกมากนะผมคำนวณนะผมว่านะ ไม่ต่ำกว่า500เมตรได้ไหมอ่ะ300 400อ่ะเพื่อนๆคำนวณดูข้างหน้ากว้าง100อ่ะแล้วลึกไปข้างหลังเนี่ยโอ้โหกว้างขวางเลย แปลงสวยครับแปลงสวย เขาขายยกแปลง24ไร่แล้วก็2งานแล้วก็54ตารางวาครับ <laughs> ถ่ายวิดีโอให้พี่เขาหน่อย ถ่ายเมื่อไหร่บอกนะ ถ่ายวิดีโอเมื่อไหร่บอก นี่ฮะนี่คือ นะอันนี้คือเขาพี่เขามาปลูกมันนะครับพี่ก็มาปลูกมัน ดูฮะหน้ากว้างไปนู่นเลยครับ คือผมไม่สามารถเดินหมดนะฮะผมให้ดูแปลงก่อนนู่นไปนู่นนะฮะ ที่ผมเดินมาเนี่ย เกือบ200เมตรแล้วนะ เกือบ200เมตรแล้วนะ นี่แล้วผมเดินไปอีกนะ นู่นแนวต้นสนเห็นไหมแนวต้นสน นะแนวต้นสนเห็นไหม เนี่ยหน้ากว้าง100ท้ายที่ดินกว้างก็ประมาณอีกโอ้โห24ไร่อ่ะพี่เพื่อนๆดูฮะ โอเคนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ปลูกอ้อยฮะฝั่งนี้ก็ปลูกมันนะฮะพอดีก็ได้โอกาสปลูกมันมันที่มันโล่งผมได้โอกาสรีวิวที่ดินให้พี่ก็เลยครับ ใครต้องการสนใจที่ดินแปลงสวย อยากได้แอดไลน์กิตินะครับซื้อหนึ่งเก่งกำไรนี่กิติแนะนำนะ ซื้อหนึ่งเก่งกำไรนะครับยกแปลงเลยไม่มีการแบ่ง นะฮะเก่งกำไรมี2วิธีครับ1ลูกค้าซื้อไปแล้วตัดถนนข้าผ่ากลางดินเลย แล้วก็แบ่งที่ดินขาย1ไร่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 เลยผ่าเลยฮะจากตรงกลางผ่าไปนู่น ผ่าไปสุดนู่นแล้ว9 ครึ่งเลยฮะ นี่ครับผมไม่เดินแล้วครับ 24ไร่ ครึ่ง24 2งาน54ตารางวาผมเลยสุดผ่าเข้ากลางดินแล้วเราก็แบ่งเลยครับ ตรงกลางเมื่อเป็นถนนสาธารณะแล้วเลยแบ่งเลยครับ ทำถนนมาสัก8 เมตรก็ได้ครับก้าวกลางนะฮะนี่ผมไม่เดินแล้วครับเพราะมันกว้างมาก นะแบ่งออกแล้วเป็นไร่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 หน้ากว้างให้ได้สัก40นะให้หน้ากว้างประมาณ40 เมตรแต่ที่เหลือได้เท่าไหร่ก็ คือทำก็ได้ได้1ไร่อะ แล้วขายเก็งกำไรโอ้โหเดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนั้นหมดนะครับในชะอำครับ นะคนไหนที่มีเงินมีทองเหลือเฟือนะฮะ10 กว่าล้านเองครับ นะลองคูณดูครับ24ไร่ครึ่ง24กับ2งานแล้วก็54ตารางวา นะ แบ่งขายเป็นไร่เป็นไร่เป็นไร่ครับที่ดินนี้ขายยกแปลงนะครับ ก็ขายอยู่ ดูหน้าคลิปวิดีโอพร้อมเบอร์โทรศัพท์แอดไลน์มาเลยนะครับ นะฮะ เป็นที่ดินจะโดดครุฑแดง นะฮะ ที่ดินจะโดดครุฑแดงจะซื้อเก็งกำไรก็ได้นะครับ เจ้าของพร้อมขายยกแปลงนะครับ ขายยกแปลงอ่ะเพื่อนๆสนใจก็ แอดไลน์เบอร์ตามที่หน้าคลิปวิดีโอมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้านะครับมาเจอกับเจ้าของที่ดินโดยไม่ต้องไปผ่านนายหน้าครับ โอเคนะครับที่ดินแปลงสวยหน้ากว้าง100 เมตรนะครับ ที่ดินก็ปลูกมันนะครับ เป็นที่ดินพื้นที่เป็นคล้ายกับสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับหน้ากว้าง100เมื่อกี้ผมวัดแล้ว100 เมตร แล้วก็ลึกไปเยอะมากครับลึกเยอะมาก24ไร่เพื่อนๆคิดดูครับ โอเคนะครับหากสนใจที่ดินผมแนะนำเลยครับ1ทำการเกษตร ถ้าเป็นเกติ ถ้าเป็นดินกิตินะทำการเกษตร จำไว้เลยครับ ปลูกอะไรไม่ว่า ปลูกทุเรียน ออกลูกออกหลานเมื่อไหร่เขาเหมาเป็นสวนมาตัด น่ารับรองว่าขายได้ปีงเป็นลูกกี่ตันนะครับที่ดินตั้ง24กว่าไร่อ่ะ นะถ้ามีเหลือเฟือนะ ซื้อเลยครับทำการเกษตรและปลูกทุเรียนทุเรียนปลูกตามการเกษตรยกร่องให้ลึก ให้ร่องมันกว้างๆน้ำไม่ท่วมครับ แล้วเราก็ทำแท้งน้ำสัก 2-3 แท้ง ทำระบบน้ำหยด จำมาเลยครับหรือว่าถ้าเรามีแบบกำลังแบบเหลือเฟือก็แบบสปริงเกอร์ก็ได้นี่กิติแนะนำนะกิติเป็นคนใต้นะ แล้วดินนะครับทุเรียน ขึ้นทุกจังหวัด ที่คนไหนบอกทุเรียนไม่ขึ้นอ่ะ กิติThaiTime Channel เอาหัวประกัน ใครมีที่ดินเป็นร้อยร้อยไร่นะครับ150 130ไร่นะอันนี้กิติเดินไปนะในนี้นอกเรื่อง ยกที่ดินให้กิติ30ไร่130กิติจะปลูกให้ดูครับ ยกที่ดินให้กิติ30ไร่และกิติจะปลูกทุเรียนตั้งแปลงเลยครับ130ไร่กิติไม่เดินแล้วนะเห็นไหม ที่โคลนนะ <laughs> คือก็ขุดร่องนะก็ทำปลูกมัน ทำระบบน้ำนะฮะระบบน้ำอ้าวดูดีๆนะฮะ ที่ดินแปลงสวยนี่ฝั่งนี้ก็เป็นที่ดินด้วยนะที่ขายด้วยนะที่ขายด้วย นี่ฮะที่ขายด้วยแต่กิติมาสรุปตรงกลางตรงกลางที่ดินแปลงนี้สวยมากหน้ากว้าง100ผมวัดได้ประมาณ102เมตร เอาเป็นว่า100แล้วกัน ลึกประมาณ350ถึง400หรือ500ไม่มั่นใจ นะครับ24ไร่ครึ่ง แล้วก็54ตารางวา นะครับเกือบ25วาเนี่ย เกือบ25หารกว่าก็ครบ25แล้ว เหมาะสำหรับเก็งกำไรถ้า เงินเหลือเฟือผ่าที่ดินทำเป็นถนนสาธารณะเข้ากลางดินที่เราซื้อ แล้วตัดออกมาเป็นไร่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 นะครับ ขายไปเลยครับที่นี่ก็ขายอยู่ที่ บอกก่อนนะครับ 890,000 990,000 ดินระเวกแถวเนี้ยถ้าตัดขายเป็นไร่ 890,000 แล้วก็ 790,000 นะครับแต่ที่ดินแปลงนี้ครับ เขาขายไม่ถึงเพราะว่าเราต้องยกตั้งแปลง24ไร่กว่านะครับ1เหมาะในการเกษตรปลูกทุเรียนแน่นอน2เก็งกำไร ซื้อและตัดแบ่งขาย จะทำเป็นเงินผ่อนเงินสดรับรองคุ้มแน่นอนนะแต่เราเป็นเจ้าของที่ดินเองแบ่งเป็นไร่ๆขายได้นะหรือซื้อเพื่อทำการเกษตรเองด้วยตัวเองครับแล้วก็มีบ้านอยู่ข้างหน้าโอเคครับกิติสรุปให้ฟังเลยนะครับอันนี้คือแนะนำครับ นะคนที่นี่ก็คืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีใครบอกที่ดินที่นี่ไม่สวย ดูนะครับผมไม่ดู ใครบอกดินที่นี่ไม่สวย ไม่เข้าใจปลูก อย่าไปปลูกอ้อยอย่าไปปลูกมัน เสียเวลาเปล่าๆ เคยมีคนบอกว่าปลูกมันคือปลูกให้เขาที่ว่าคือธกสให้เขาที่ว่าคือ ยาและก็ปุ๋ยนะปลูกมันปลูกอ้อยไม่ต้องไปปลูกทุเรียนเก็งกำไรเลยครับถ้าใครมีที่ดินครับนะฮะนี่ที่ดินแปลงสวยนะครับ24ไร่2งานครับ54ตารางวาวันนี้กิติเอามาฝากแล้วนะครับโอเคดูหน้าก็ได้อะดูหน้าก็ได้อะแปลงสวยมากๆครับปลูกทุเรียนไปเลย24ไร่นะอีก3ปี4ปีตัดออกมาเป็นตันๆดูแลให้เป็นศึกษาให้ได้ ก็สอนเยอะเดี๋ยวนี้ใช้วิธีการเกษตรใช้โลกสมัยใหม่ปลูกทุเรียนอ่ะนี่สำหรับคนทำการเกษตรส่วนคนที่เก็งกำไรก็ซื้อเก็บทิ้งไว้ แล้วก็ขายเพราะที่ดินระแวกเดี๋ยวนี้ที่กิติโฆษณาถ้าใครดูคลิปนะ 790,000 890,000นะฮะจะอยู่ระดับนี้แต่ตรงนี้ก็ให้ยกแปลงไปเลยครับ ไร่ละ 650,000 บาท 650,000 บาทต่อรองได้อีก แล้วแอดไลน์กับกิตินะครับ ต่อรองกับกิติ แล้วก็ให้กิติจัดการบริการนะฮะต่อรองกิติไม่ชอบ เดี๋ยวให้ไปต่อรองกับเจ้าของที่ดินด้วย นะถ้าเกิดว่า คุยกับกิติไม่เข้าใจก็เดี๋ยวให้ต่อรองกับเจ้าของที่ดินคุยกันได้ โอเคครับที่ดินแปลงนี้ขายยกแปลง24ไร่2งาน54ตารางวา ที่ดินแปลงสวยในตำบลห้วยทรายเหนือ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีกิติเอามาฝากครับ24ไร่ครึ่งเกิน154ตารางวานะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยกิติจะเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากอันนี้เดินวันนี้เดิน ไม่หมดนะขี้เกียจเดิน ฝั่งนู้นหญ้ารกนิดหนึ่งแต่ที่โล่งๆทั้งหมดที่เห็นในคลิปวิดีโอคือดินแปลงเดียวแปลงนี้ครับที่ขายครับแต่ผมไม่เดินให้หมดครับหน้ากว้าง100เมตรลึกไม่รู้350ถึง450คือขี้เกียจเดินอ่ะมันกว้างมากเดินได้มากแต่คลิปวิดีโอมันยาวอีกกดไลค์กดแชร์ดูถนนก่อน สรุปนะ ไปตรงนั้น100 เมตรสี่แยกใหญ่เลี้ยวขวาไปออกห้วยตาแปดห้วยตาแปดกูอยู่ที่ถนนเพชรเกษมหรือว่าถนนบายพาสล่องใต้เข้ากรุงเทพนะครับ4เลนนะประมาณ10กว่าโล12โล นะครับถ้าออกไปข้างในเนาะโครงการช่างหัวมันไปทางนั้นคือโรงเรียนหนองเขื่อนอันนี้ต้องพูดแก่งเพราะไม่ได้ใช้ไมค์วันนี้ถนนใหญ่นะเดี๋ยวให้ดูทางนี้ก่อน ตรงนี้ไปออกวัดช้างแตงอาจารย์แล้วก็ ถนนเพชรเกษมหรือถนน4เลนก็ประมาณ5กิโลนะครับ5กิโลก็ไม่ไกลนะครับแล้วต้องผ่านอะไรมั่ง ผ่านโรงงานผ่านโรงเรียนผ่านบ้านจัดสรรผ่านรีสอร์ทเยอะไปหมดครับนะโอเคครับผ่านร้านอาหารขนาดใหญ่ด้วยกดไลค์กดแชร์อยากได้ที่ดินแปลงสวย24ไร่2งานกับ54ตารางวาแอดไลน์กิติมา แถมบ้านในหนึ่งหลัง เรื่องบ้านเนี่ยผมไม่ตีมูลค่าให้แต่อยู่ได้ครับยังอยู่ได้อยู่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ